ลองดูได้ครับลองดูนะครับ test ดู test ดู ระบบเสียงยังไม่ตกใจครับอาจจะไม่ได้ดีเพราะผมไม่ได้ติดไมค์นะครับอันนี้เราก็ลอง test ในแบบของภาพก่อนนะครับว่าทุกคนโอเค สวัสดีครับ เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง Koonggunyong นะครับ วันนี้ก่อนอื่นเลยผมอย่างที่บอกครับเหมือนคลิปที่แล้วนะครับผมไม่ใช่ ตากล้องมืออาชีพนะครับถือว่าเป็นผู้ที่ ใช้นะครับหนึ่งท่านละกันนะครับที่ซื้อหาจัดหากล้องนะครับ เอามาเพื่อ ใช้ในการถ่ายวิดีโอนะครับแล้วก็ถ่ายภาพนะครับวันนี้ผมมานำเสนอต่อยอดจากตัวที่แล้วนะครับ วันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ถือว่ากล้องในราคาที่ทุกท่านอาจจะเอื้อมถึงนะครับก็หลักจริงที่ผมหาครับหมื่นกว่าบาทไม่เกิน 20,000 นะครับ ก็วันนี้มานำเสนอด้วยกล้องนะครับ Canon 200D Mark II นะครับเป็นกล้อง ทรง DSLR แต่ว่าเป็นตัวเล็กนะครับ ไซส์น่ารักน่ารักเลยนะครับ ถือว่าเบาด้วยนะครับก็เหมาะสำหรับ ทั้งผู้หญิงแล้วก็ ผู้ชายนะครับได้ทั้งคู่เลยนะครับแต่ว่าก็เป็นทรงที่ เรียกว่าเป็น ยอดนิยมนะครับมาตลอดกาลในส่วนของก่อนหน้าที่จะเป็น mirrorless นะครับตรงนี้ก็เรียกว่าเป็นทรง DSLR นะครับ ตรงนี้ ใช้ระบบเดียวกันกับของทาง M50 นะครับก็คือระบบประมวลผล DGA นะครับแล้วก็ระบบโฟกัสเป็นของ Dual Pixel นะครับ แต่ว่าเขาได้เปรียบคือเลนส์เนี่ยของเขาเป็นตัว EF นะครับใช้ได้ทั้ง EFS นะครับแล้วก็ EF ของทาง Canon ได้เลยนะครับ ก็ผมที่แถมมากับตัวกล้องเลยก็จะเป็น 18 55 f4 ถึง 5.6 นะครับ แล้วก็นอกเหนือจากตรงนี้เนี่ยนะครับเพื่อการ Vlog ผมลืมไปต้องขอประทานโทษนิดนึงเพิ่มเติมนิดนึงครับตรงนี้ ตัว body ไม่มีกันสั่นนะครับเป็นกันสั่นดิจิตอลเหมือนกันนะครับเหมือนกับทางของ M50 นะครับคือมีทั้งระบบ Standard แล้วก็ Entrance นะครับโดยเหมือนเดิมครับถ้าทุกท่านอยากจะใช้ Vlog นะครับเพื่อให้ได้บรรยากาศภาพข้างหลังด้วยเนี่ยก็ผมก็แนะนำครับเลนส์ EFS อีกตัวหนึ่งก็คือ 10-18 นะครับ f 4.5 ถึง 5.6 นะครับเลนส์ตัวนี้เนี่ย ครับให้ดู นะครับก็เลนส์ตัวนี้นะครับก็คือเป็นเลนส์ที่ มีระบบกันสั่นนะครับแล้วระบบ STM ด้วยนะครับที่เงียบนะครับถ่ายดีนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นผมมีเลนส์อีกตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็ ผมเป็นคนติดนะครับผ้ารูรับแสงนะครับก็คือตลอดช่วงนะผมก็จะไปได้ Sigma นะครับ10 20 f 3.5 ตลอดช่วงนะครับเป็นเลนส์ที่ ถือว่า หายากอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็ ให้ รูรับแสงที่กว้างที่สุดแล้วในตระกูลเท่าที่ผมหามานะครับ แต่ถามว่ามีไหมมีโทคินะนะครับ11 11 16 แล้วก็11 20 ที่ f 2.8 นะครับ แต่ว่าด้วยสภาพตอนนี้ที่เป็นมือสองมันยังหาที่สวยๆยังไม่เจอครับ แล้วก็เลยไม่ได้เอาตัวนั้นนะครับ แล้วก็ผมมองว่า 10 มันกว้างกว่าด้วยนะครับ แต่ว่าข้อเสียของ Sigma ตัวนี้เนี่ยก็คือระบบโฟกัสที่ดังนะครับ มันจะดังแกะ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 ครับ ก็จะไม่เหมือนทางด้าน ตัวนี้นะครับ ที่เป็น STM ก็จะเงียบนะครับ ก็แลกกันครับ แต่นี่เลนส์เบากว่านะครับ แต่นี่ได้ ระยะ 3.5 ตลอดช่วงนะครับ ผมก็เอาไว้ใช้ตั้งถ่ายนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับเลนส์ที่ผมมีตัวหนึ่งก็จะเป็น 17-55 f 2.8 ตลอดช่วงนะครับ ที่เขาเรียกว่าเลนส์เทพตัวคูณของทาง Canon นะครับ ตัวนี้ก็ให้ depth ที่กว้างนะครับ ถามว่ามีกว้างกว่านี้ไหมมีครับ มี Sigma 18-35 f 1.8 นะครับ แต่ว่าตัวนั้น มันไม่มีกันสั่นนะครับ ตัวนี้มีกันสั่น ผมก็เลยสนใจเป็นตัวนี้มากกว่านะครับ ก็เลยหาตัวนี้มาเสริมทับอีกทีหนึงนะครับด้วยตัวกล้องนะครับ ก็ถือระบบโฟกัสตัวนี้เนี่ยจะใหม่กว่าของ M50 Mark I ที่ผมมีอีกขั้นหนึ่งก็คือ เป็น Dual Pixel นะครับ อีกเวอร์ชั่นที่สามารถโฟกัสตานะครับเรียกว่า Eye Detect นะครับ ก็ปกติถ้าเป็น M50 เนี่ยจะเป็น Face นะครับใน Mark 1 นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมี Eye เข้ามาด้วยนะครับ ก็ Eye Auto Focus เข้ามาเกี่ยวนะครับ ก็ถือว่าดีขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็เรื่องของ แบตเตอรี่เองก็ให้มา ผมถือว่ามันจะต้องมีเสริมนะครับ ก็เป็น LPE 17 นะครับ ก็เป็นอีกกล้องหนึ่งนะครับ ที่ ถือว่าราคา เอื้อมถึงนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ก็อยาก ให้ลองพิจารณาดูนะครับ แม้อาจจะเป็นรูปทรงแบบ DSLR เก่านะครับ แต่ว่าก็ถือว่า ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับ แต่เรื่องระบบกันสั่นเดี๋ยวผมให้ชมตอนที่เขาถือถ่ายอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ลองดูครับนะครับ
อันนี้เราปรับ speed shutter ขอประทานโทษครับ speed shutter นะครับจาก 100 เป็น 200 นะครับ แล้วก็ ค่า F เหมือนเดิมครับ 4.5 นะครับ แล้วก็ ISO เป็น auto นะครับ ส่วนการสั่นเป็นกลับมาเป็น standard ดูอีกทีว่าถ้าเป็นชัตเตอร์200 speed 200เนี่ยเป็นยังไงบ้าง ครับ ลองดูนะครับ กันสั่นมันจะโอเคขึ้นไหม นะครับ เดี๋ยวเรากลับไปเปิดระบบ Enhance ด้วยนะครับ ตอนนี้ไมค์ก็ยังใช้เป็นไมค์ในตัวกล้องนะครับ ในการรับเสียงจากของเรานะครับ ก็ลองดูได้ลองดูได้นะครับ อยากให้ดูการเดินนะครับ ผมอาจจะเป็นคนเดินแรงนะครับ แต่อย่าตกใจครับ การเดินก็ลองดูเรื่องของการสั่นว่าดิจิตอล ในระบบ standard รับได้หรือ Enhance รับได้ไหมนะครับ ในราคากล้องนี้ หาได้ไม่เกิน 20,000นะครับ อันนี้เราเปลี่ยนระบบกันสั่นใหม่แล้วนะครับ ตอนนี้ shutter speed 200 นะครับ ค่า F อยู่ที่ 4.5 นะครับ แล้วก็ISO Auto นะครับ แต่ว่ากันสั่นเราเปลี่ยนเป็นระบบ Enhance นะครับ เพิ่มประสิทธิภาพขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะครับ ก็ลองดูว่ากันสั่นแบบนี้โอเคไหมนะครับ ระยะถือถ่ายก็ประมาณ เกือบเกือบเมตรหนึ่งครับนะครับ คือประมาณนี้ ว่ารับได้ไหมในเรื่องของการสั่นนะครับขออนุญาตหนักนิดนึง โอเค Rolling Shutter ก็ลองดูนะครับว่ารับได้ไหมนะครับ ผมก็พยายาม test ให้ได้มากที่สุดใน จาก ลองดูในแบบที่ ไม่ได้มีความรู้เรื่องของกล้องอะไรมากมายนะครับ ก็ลองดูลองดู นี่เราทดสอบการเดินกันนะครับผมก็จับเลนส์แล้วก็เดินนะครับ นี่คือบรรยากาศของ การทดสอบ
ตอนนี้ก็คืออยากมีอีกตัวหนึ่งอย่างที่บอกนะครับ เป็นการต่อยอดจากตัว M50 เพราะว่า ผมมีเลนส์ตัวนี้นะครับ ก็คือ 17-55 นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าต่อแล้วก็หนักนะครับ ก็เลยลอง ดูซิว่าถ้าเป็นของ DSLR เป็นไงบ้าง ก็น้ำหนักลงนิดหน่อยนะครับ ก็ถือว่า โอเคเลยนะครับ แต่ว่าเรื่องของการถ่ายภาพครับ อาจจะแพ้ในส่วนของทางด้าน M50 ตรงนี้เขาทำได้ 10 เฟรมนะครับ ต่อการถ่ายต่อเนื่องนะครับ แต่วันนี้ได้ 5 เฟรมนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็อยากเรียนรู้ก็ลองครับ ศึกษาครับ ถือว่าเป็นความรู้นะครับ ก็ลองดูครับ เป็นคำแนะนำจากทางผมนะครับ อาจจะพอช่วยให้ท่านได้ลองตัดสินใจดูบ้างก่อนจากลานะครับ ผมก็ขออนุญาตนะครับ รบกวนทุกท่านนะครับ ถ้าหาก เห็นว่าคลิปมีความรู้นะครับ ช่วยเหลือท่านได้บ้าง แล้วก็ท่านพึงพอใจก็ รบกวน Subscribe ให้หน่อยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อติดตามข้อมูลเพิ่มเติมจากผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ entertain บันเทิงต่างๆนะครับ เรื่องของการไปท่องเที่ยวต่างๆ แล้วก็รวมถึงอุปกรณ์ที่ผมจะลองหามา test นะครับ ตามแบบฉบับของผม นะครับ ก็ขออภัยนะครับ ถ้าหากตัว ในส่วนของทางด้านเทคนิคต่างๆเนี่ยผมอาจจะไม่ได้เก่งนะครับแต่ว่าผมก็ใช้ในลักษณะของผู้ที่ซื้อมาใช้นะครับหนึ่งท่านอย่างที่บอกครับ มีก็แนะนำกันต่อไปนะครับ เพื่อที่จะเป็นแนวทางให้ท่านลองจัดหาดูนะครับไงขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมจนถึงเวลานี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อติดตามการรับชมของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ